หนุ่ม กรรชัยเผยคำพูดจากปากหมอสองต้องบอกเลยว่าชีวิตในต่างแดนไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆ หลังจากกรณีหมอสองอดีตสามีสาวคนดังอย่างยินแย้นนทพรซึ่งชายคนนี้เขาเป็นนายแพทย์ชื่อดังเรื่องความสวยความงามได้หายตัวไปนานนับเดือนหลังจากเดินทางไปท่องเที่ยวแถบเอเชียใต้และแอฟริกาตะวันตกเพียงลำพังโดยคนใกล้ตัวบอกว่าไม่เคยขาดการติดต่อนานขนาดนี้มาก่อนจึงทั้งร้อนใจและเป็นกังวลมากๆและไม่ได้เผยเรื่องราวนี้ออกสื่อเพราะเกรงถึงความปลอดภัยของหมอสองเองโดยเรื่องราวก่อนหายตัวไปนั้นหมอสองได้เผยไทม์ไลน์ว่าจะไปที่ไหนบ้างในช่วงระยะเวลา 3 สัปดาห์ 9 ประเทศ 12 กันยายนถึง 3 ตุลาคม 65 โปรดติดตามเที่ยวไปด้วยกันครับ อัฟกานิสถาน ปากีสถาน ชาด ไนเจอร์ เบอร์กินาฟาโซ มาลี แคเมรู อินสเควทอเรียกินี และเซาโทเม ล่าสุดเรื่องนี้ได้ถึงหูหนุ่มกรรชัย ซึ่งเจ้าตัวได้ประสานไปยังคนใกล้ชิดก่อนจะเป็นข่าวแล้ว โดยหนุ่มกรรชัยได้รายงานผ่านทางรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าเรื่องนี้ผมรู้ตั้งแต่ยังไม่เป็นข่าวย้อนกลับไปหลายวันเลยเพราะหมอสองถูกควบคุมตัวไปติดต่อใครไม่ได้เลยติดต่อไปที่แฟนคนปัจจุบันแฟนหมอสองเองก็พยายามช่วยได้ติดต่อมาที่เพื่อนผมคนหนึ่งเพื่อนรุ่นพี่ที่โทรมาปรึกษาผมว่าหมอสองถูกควบคุมตัวไปผมก็ตกใจเพราะยังไม่มีข่าวออกมาเลยเขาบอกให้เงียบไว้ก่อนเพราะจะไม่ปลอดภัยฝั่งนู้นเอาตัวไปเขาไม่รู้คนนี้เป็นหมอสองถ้ารู้เป็นหมอคงไม่ได้ถูกปล่อยตัวมาง่ายๆแน่ๆนอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังได้เผยอีกว่าตอนนี้เจ้าตัวได้คุยกับหมอสองโดยตรงแล้วเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วซึ่งทางด้านหมอสองเองเผยว่าย้ายหลายเมืองพอเข้าไปเขตเมืองนี้จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเหมือนจะมีคนอื่นที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ด้วยบางคนอยู่เป็นปีอย่างที่หมอสองบอกคือพอหลังจากที่ได้มีโอกาสติดต่อเพื่อนๆและประสานกันภายในแล้วเพื่อนๆก็รวบรวมตังตามความต้องการก็ส่งให้เขาส่วนหนึ่งถึงได้ถูกปล่อยตัวออกมาถ้ารู้ว่ามีความสามารถทางการแพทย์คงไม่ได้ปล่อยตัวออกมาง่ายๆและล่าสุดวันที่ 25 ตุลาคมนี้หมอสองจะทำการแถลงชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาบ้าง